นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนื้อหากำลังเข้มข้นหลังจากที่ลู่โจของเรานะครับฉายเดี่ยวจัดการเหล่าชาวยุทธนับแสนนับล้านด้วยตัวเพียงคนเดียวลู่โจของเราที่จัดการเหล่าหัวหน้าขุนพลของสี่ดินแดนนะครับสามในสี่ลงได้เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เสื้อจีอาเซียจือคนเดียวนะครับที่เป็นตัวแทนจากรัวลีนะครับผู้มีพลังอวตารราชันหมาป่านั่นเองตัวเขานะครับได้รับคำสั่งจากราชครูหรือก็คือ ผู้เป็น เจียงเหวินซูนะครับผู้เป็นผู้นำในการที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาทุกคนตัวเขาในตอนแรกนะครับที่เห็นความเทพของลู่โจนั้นก็ตัดใจไปแล้วทว่าอย่างไรก็ตามด้วยคำสั่งของ มหาราชครูนั้นทุกคนก็ไม่มีทางเลือกนะครับจึงได้พุ่งเข้ามาเล่นงานลู่โจต่อนำซ้ำนะครับด้วยวิชาบทสวดชาวพุทธประสานงานกับวิชาคืนชีพมันราวกับคาถาสัมภเวสีคืนชีพในเรื่องนารูโตะนะครับบัดนี้ซากศพมากมายที่ลู่โจได้จัดการไปนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาลู่โจของเราไม่รอช้านะครับได้ระเบิดพลังของเคล็ดอักษรสวรรค์ครั้งยิ่งใหญ่เล่นงานเหล่า ซากศพเหล่านั้นนะครับรวมไปถึงเสี่ยจือที่เป็นผู้ที่ใช้พลังอวตารดอกบัวแปดกีบครึ่งที่ไร้ซึ่งดอกบัว มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังนะครับอย่างไรก็ตามต่อหน้าพลังของลู่โจนั้นทุกสิ่งก็ไร้ความหมายพระเอกของเรานะครับ ใช้พลังงานประทุไปทั่วทั้งสถานที่แห่งนี้ และต่อหน้าฝ่ามือสละปัญญาของลู่โจนะครับที่เข้าประสานงานเข้ากับฝ่ามือของเซี่ยจือนั้นได้พุ่งชนเข้าหากันทุกคนคิดว่าพลังฝ่ามือของลู่โจต้องโค่นเซี่ยจือได้อย่างง่ายดายแน่นอนทว่าเมื่อฝุ่นฟันนะครับจางหายไปลู่โจก็เห็นเซี่ยจือกำลังยืนอยู่ข้างหน้าด้วยสีหน้าของเขาที่ว่างเปล่ารถม้าลอยฟ้าทั้งสี่ไม่ได้ส่งเสียงดังอีกต่อไปยอดฝีมือทั้งหลายที่ถูกจัดการไปนะครับยังคงถูกควบคุมโดยเวทมนต์คาถาอีกครั้งตอนนี้พวกเขากลายเป็นหุ่นเชิดก่อนที่จะจู่โจมลู่โจเป็นครั้งที่สองลู่โจนะครับวัดพลังวิเศษที่เหลือพลังวิเศษของเขาได้หมดลงแล้วทันใดนั้นเองเซี่ยจือก็เข้าไปข้างหน้านะครับในที่สุดเจียงเหวินซูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหน้าเขาเจียงเหวินซูนั้นซ่อนตัวอยู่หลังเซี่ยจือนั่นเองสีหน้าของเขาสงบและดูเยือกเย็นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความมั่นใจมีเลือดเปื้อนอยู่ที่มือขวาของเขานะครับมันเป็นเลือดของเซี่ยจือนั่นเองเซี่ยจือได้ตายไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแล้วพลังอวตารที่สูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตนะครับ ก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเจียงเหวินซูมันเป็นพลังร่างอวตารดอกบัวสีแดงที่เบ่งบานกลีบดอกบัวทั้งเก้ากลีบกำลังหมุนรอบดอกบัวเอาไว้มันส่องประกายสว่างไสวท่ามกลางท้องฟ้าในที่สุดมหาราชครูผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบก็ปรากฏตัวขึ้นหมิงซืออินเล่งลั่วและฟาลี่เทียนอ่ารวมไปถึงยู่เฉิงไห่ต่างตกตะลึงเจียงเหวินซูยิ้มจางๆก่อนจะพูดออกมาข้าสงสัยจริงๆว่าท่านพอใจกับเรื่องนี้หรือเปล่าเสี่ยจือเป็นผู้มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบครึ่งอยู่แล้วนะครับเขาใกล้ที่จะกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเต็มที่แต่เมื่อรู้จักกับเจียงเหวินซูเจียงเหวินซูก็บีบบังคับไม่ให้เสื้อไม่ให้เสี่ยจือนั้นฝึกฝนไปมากกว่านี้นั่นเอง ลู่โจเหลือบมองไปที่ซากศพที่พื้นนะครับที่ถูกฟื้นคืนชีพกำลังพุ่งเข้าหาลู่โจอย่างบ้าคลั่ง บางทีซากศพเหล่านั้นอาจจะแข็งแกร่งกว่าในตอนที่มีชีวิตด้วยซ้ำไปซากศพไม่กลัวตายพวกมันไม่เจ็บปวดไม่มีอารมณ์ซากศพที่รวมตัวกันนะครับเป็นดังฝูงตั๊กแตนฝูงที่สอง ลู่โจที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้ตื่นตกใจเขาลูบเคราก่อนที่จะพูดพร้อมกับรอยยิ้ม ข้าพอใจ เจียงเหวินซูนะครับก็พูดต่อท่านสามารถป้องกันการโจมตีจากกิจไร้มนทินได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังสีฟ้าของท่านต้องมีแหล่งกำเนิด ที่พวกเราไม่รู้จักเพื่อความได้เปรียบกาก็เลยคิดจะบั่นทอนพลังนั้นของท่านท่านนะแพ้แล้วลู่โจมองดูฝูงผู้ฝึกยุทธที่เข้ามานะครับเขาตั้งใจที่จะฆ่าเจียงเหวินซูด้วยการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตแต่การใช้การ์ดแค่ใบเดียวคงจะแก้ปัญหากับสิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่นี้ไม่ได้ ในเวลาเดียวกันลู่โจก็ได้ถือการ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังเอาไว้ เจียงเหวินซูนะครับเก็บพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบไปก่อนที่จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเขาพุ่งตัวมาพร้อมกับผู้ฝึกยุทธและมากับพลังฝ่ามือสีแดงท่านอาจารย์ท่านปรมาจารย์ถ้าหากเป็นการโจมตีของคนอื่นนะครับคงไม่มีใครต้องเป็นห่วงลู่โจแต่การโจมตีนี้คือการโจมตีของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแล้วทุกคนจะสงบใจลงได้ยังไงกันในเวลาเดียวกันนั้นนะครับลู่โจก็ได้แต่ ถอนหายใจนะครับเขาได้ใช้การระเบิดจุดสุดยอดพลัง จุดจุดสะสมพลังลมปราณของเขานะครับในเวลานี้ถูกเติมเต็มในทันทีลู่โจสามารถใช้พลังสูงสุดได้อีกครั้งฟิว พลังอวตารร้อยวิถีพลังอวตารที่สูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตได้ตั้งตระหง่านอยู่ในอากาศดอกบัวสีทองที่อยู่ใต้เท้าร่างอวตารนะครับมีกลีบดอกบัวสีทองทั้งหมดเก้ากลีบล้อมรอบเอาไว้ฝูงผู้ฝึกยุทธที่ไม่ต่างอะไรจากฝูงตะกแตนนะครับถูกบดขยี้และจัดการในทันทีดวงตาของลู่โจจับจ้องไปที่เดียวใช่แล้วครับเขาจับจ้องไปที่เจียงเหวินซูก่อนที่จะพูดออกมาอีกครั้งมาดูกันสิว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้ เจียงเหวินซูนะครับได้ตอบโต้กลับมาอย่างไร้ความรู้สึกเฮ้ ท่านมีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบจริงๆด้วยสินะแต่ท่านน่ะจบแล้วยังไงท่านก็ต้องพ่ายแพ้ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครกันแน่ที่จบลู่โจพูดเสร็จก็ใช้สุดยอดวิชา ฟุฟเขานะครับใช้เคลื่อนที่ในพริบตา การเคลื่อนไหวจากสุดยอดเคล็ดวิชาของผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบย่อมเหนือกว่าสุดยอดเคล็ดวิชาของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบอย่างมหาศาลเพียงชั่วพริบตาเดียวลู่โจก็ปรากฏอยู่ต่อหน้าเจียงเหวินสู่เอาละนะฝ่ามือสละปัญญารับไป ตูมพลังฝ่ามือที่มีขนาดเท่ากับพลังอวตารได้ทับลงบนตัวของเจียงเหวินสู่ฝ่ามือของเจียงเหวินซูที่เป็นสีแดงได้เข้าปะทะกับฝ่ามือสละปัญญาตูมการปะทะกันนะครับทำให้บรรยากาศรอบตัวผันผวนถอยถอยเร็วเข้าในที่สุดรถม้าทั้งสี่ก็ตระหนักถึงความไร้พลังของตนนะครับพวกเขาก็เหมือนกับฝูงแมลงที่อาจจะดู ที่จะถูกลูกหลงจากการต่อสู้ไปซะเปล่าๆในเวลาเดียวกันนั้นนะครับฟานลี่เทียนก็รู้สึกตัวและได้สติถอยพวกเราเองก็ถอยเร็วเข้าหมิงซื่ออินไม่มีเวลามาพิธีรีตองนะครับเขาคว้าตัวศิษย์พี่ใหญ่ก่อนจะรีบถอยยกโทษให้ข้าด้วยศิษย์พี่ใหญ่ เหล่งลัวที่เชี่ยวชาญในวิชาเต๋าอำพรางนะครับเขาเชี่ยวชาญใน วิธีการหลบหนียิ่งกว่าใครเพราะฉะนั้นในเรื่องความเร็วไม่ต้องห่วงเล่งลั่วเลยฝ่ามือสละปัญญาทำให้ทั่วทั้งท้องฟ้าสว่างไสวนะครับมันเป็นแสงสว่างที่ไม่ต่างอะไรจากแสงที่สาดส่องมาจากดวงอาทิตย์ผู้คนจากลั่วลานทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงและผู้ฝึกยุทธต่างก็เงยหน้าขึ้นทุกคนที่อยู่ในนครหลวงต่างก็มองเห็นปรากฏการณ์อันแสนประหลาดนี้บนท้องฟ้านะครับ เป็นแสงไฟสีแดงและสีขาวสลับไปมาลูโจนะครับมองลงไปก่อนที่จะใช้ฝ่ามืออีกครั้งพลังฝ่ามือผนึกทั้งเก้าตัวอักษรเป็นตัวแทนของผนึกนะครับทั้งเก้าได้หมุนเวียนกันก่อนที่จะเข้าจู่โจมใส่เจียงเหวินซูอีกครั้งตูมเจียงเหวินซูใช้พลังสีแดงอีกครั้งเช่นกันเขายกฝ่ามือนะครับ เพื่อต้านทานการโจมตีเอาไว้เจียงเหวินซูกระเด็นกระเด็นตกลงมาร้อยเมตรก่อนที่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกลับมายังตำแหน่งเดิมอีกครั้งฟุฟ ลู่โจเป็นฝ่ายเคลื่อนไหวตามเขาปรากฏตัวอยู่เหนือเจียงเหวินซือก่อนที่จะใช้ฝ่ามืออีกครั้งพลังฝ่ามือปัญญาฝ่าพลังฝ่ามือสละปัญญาห้าครั้งติดต่อกันนะครับซัดเข้าใส่เจียงเหวินซูตูม ตูมอีกครั้งและอีกครั้งตูมอีกครั้งและอีกครั้งตูมเคยเห็นพลังฝ่ามือนี้มาก่อนหรือเปล่าล่ะพลังฝ่ามือห้าครั้งติดนะท้องฟ้านะครับเต็มไปด้วยแสงสีทองเฮ้อจะยิงพยอง รับพลังฝ่ามือห้าครั้งได้หรือตูม พลังฝ่ามือสีทองนะครับตกกระทบเข้ากับพลังอวตารสีแดงสุดท้ายแล้วพลังร่างอวตารสีแดงก็ร่วงลงมาเจียงเหวินซูนะครับ ได้แต่ใคร่ครวญก่อนที่จะกระอักเลือดออกมาเฮือกใหญ่ทันทีเขานั้นนะครับเรียกพลังอวตารกลับไปในตัวของตัวเองเจียงเหวินซูเหลือเพียงแค่ความคิดเดียวไอ้บ้านี่มันไปเอาพลังมาจากไหนกันต้องหนี เจียงเหวินซูนะครับเช็ดเลือดออกจากริมฝีปากก่อนที่จะลอยตัวขึ้นไปอีกครั้งลู่โจได้เรียกพลังอวตารหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตออกมาในขณะเดียวกันเขาได้ใช้สุดยอดเคล็ดวิชาในการเคลื่อนไหวอีกครั้งคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าเจียงเหวินซูจะวิ่งไปทางไหนนะครับลู่โจก็ตามทันเขาอยู่เสมอลู่โจ อยู่เหนือเจียงเหวินซูมาโดยตลอดตูมเมื่อพลังอวตารที่สูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตของลู่โจบินผ่านรถม้าขนาดใหญ่ยักษ์สองคันนะครับรถม้าลอยฟ้าก็ถูกแรงกระแทกแตกออกเป็นเสียงๆท้ายที่สุดแล้วมันก็ร่วงหล่นลงจากท้องฟ้าผู้ฝึกยุทธที่กำลังสวดมนต์อยู่ต้องหนีอย่างกระทันหันเจียงเหวินซูหนีไปอย่างรวดเร็วเขาตั้งใจใช้ผู้ฝึกยุทธบนรถม้านะครับเพื่อซื้อเวลาของลู่โจเอาไว้แต่ดูเหมือนว่ามันจะเปล่าประโยชน์ลู่โจยังคงไล่ล่าเขานะครับไล่ตามต่อไปพร้อมกับพลังอวตารของตัวเองเจียงเหวินซูที่เห็นลู่โจใช้พลังอย่างต่อเนื่องได้ตามออกมาด้วยความสงสัยยิ่งไอ้หมอนี่มันยังจะใช้พลังอวตารได้อีกอย่างนั้นเหรอทำไม ทำไมกันล่ะ เฮ้มีอะไรหรือเปล่า ทำไมฉันต้องยกเลิกใช้พลังในเมื่อพลังของข้านั้นไม่มีวันหมดเจียงเหวินซูได้แต่สับสนนะครับ ลู่โจใช้พลังงานมาอย่างที่เรารู้กันนะครับการประคองร่างอวตารเอาไว้เนี่ยมันเป็นอะไรที่กินพลังปราณมหาศาลเป็นอย่างมากยิ่งพลังอวตารเก้ากีบแล้วด้วยเราก็ไม่ต้องพูดถึง ในตอนนี้เจียงเหวินซูได้แต่สับสนนะครับว่าทำไมลู่โจถึงใช้พลังลมปราณโดยที่ไม่ยับยั้งชั่งใจได้ยังไงกันเจียงเหวินซูมั่นใจมากว่าพลังสีฟ้าลึกลับของจีเทียนเต้าต้องหมดลงไปมากแล้วแน่ซึ่งมันก็ถูกต้องนะครับพลังเคล็ด อักษรสวรรค์ของลู่โจตอนนี้หมดไปแล้วแต่เมื่อเห็นลู่โจในเวลานี้ยังคงใช้พลังอื่นอย่างไม่หยุดพักเจียงเหวินซูก็เริ่มตื่นตระหนกตัวเขาจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าพระเอกของเรามีการระเบิดจุดสุดยอดพลังและเขาเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นี้เอง ในขณะที่ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับ กำลังกระจัดกระจายในตอนนี้เจียงเหวินซูก็ได้สั่งการออกมาพวกเต่ากำลังรออะไรกันจับเขาซะผู้ฝึกยุทธที่สละรถม้าของตัวเองมองไปยังร่างอวตารที่สูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตที่ร่างอวตารมีแรงกดดันมหาศาลแผ่ออกมาเมื่อต้องพบกับพลังอันสูงส่งของลู่โจฝูงชนที่มารวมกันก็เริ่มเสียสติใครกันล่ะที่จะกล้าจับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบที่เก่งกาจถึงขนาดนั้นได้ ดูให้ดีซะเจียงเหวินซูลู่โจยกฝ่ามือขึ้นเจียงเหวินซูที่ได้ฟังแบบนั้นตกตะลึงจากสัญชาตญาณที่มีเขารู้ได้ทันทีว่ายังไงลู่โจก็ไม่ได้ปลดปล่อยพลังอย่างเต็มที่เอาล่ะนะฝ่ามือมหา ฝ่ามือมหาจักรวัชระ ผู้ฝึกยุทธที่มารวมตัวกันเหลือบมองไปยังฝ่ามือสีทองที่เปล่งประกายออกมาในขณะที่อ้าปากค้างเจียงเหวินซูขมวดคิ้วร่างของเขาสั่นสะท้านไปทั้งตัวสุดท้ายแล้วตัวเขาก็ประเมินพลังของลู่โจต่ำเกินไปจริงๆเฮ้ท่านเอาจริงอย่างนั้นสินะ เฮ้ท่านเอาจริงแล้วสินะพลังฝ่ามือมหาจักรวัชระนะครับรวดเร็วจนน่าตกใจมันเป็นพลังฝ่ามือที่มีพลังเท่ากับฝ่ามือไร้ความกลัวแม้ว่าจะเป็นสุดยอดวิชาแต่ลู่โจสามารถปลดปล่อยราวกับว่ามันเป็นฝ่ามือธรรมดาธรรมดานะครับพลังฝ่ามือมหาจักรวัชระทำลายผู้ฝึกยุทธทุกคนที่ขวางทางมันติงสังหารผู้ที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจียสิบคนสำเร็จได้รับแต้มบุญ หนึ่งหมื่น แต้มติงสังหารเป้าหมายสำเร็จสามสิบคนได้รับรางวัลแต้มบุญสามร้อยเจียงเหวินชูพยายามเคลื่อนไหวต่อไปนะครับเขาพยายามที่จะหนีโดยแทบที่จะไม่มีเวลาให้พักหายใจปุ๊ฟ เจียงเหวินซูใช้สุดยอดวิชาในการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะหลบพลังของฝ่ามือลู่โจนะครับใครอนุญาตให้เจ้าหนีกันฮึ ตูมเจียงเหวินซูถูกโจมตีกระเด็นลอยไปนะครับมันเป็นการโจมตีที่ไร้ซึ่งพลังอวตารในการป้องกัน พลังอวตารเลือดลมในร่างของเจียงเหวินซูเริ่มปั่นป่วนเขาฝืนใช้ร่างอวตารร้อยวิถีอีกครั้งพลังอวตารสีแดงที่สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตยืนเผชิญหน้ากับพลังร่างอวตารสีทองตอนนี้นะครับยักษ์สีทองกับยักษ์สีแดงกำลังเผชิญหน้ากันลู่โจเหลือบมองเวลาที่เหลืออยู่นะครับราชครูเจียงเหวินซูเขาเป็นคนแรกที่อยู่ได้นานใน ราชครูเจียงเหวินซูนะครับเขาเป็นคนแรกที่อยู่ได้นานขนาดนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังจากก๊าซระเบิดจุดสุดยอดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเจียงเหวินซูนั้นแข็งแกร่งถึงเพียงใดแต่มันก็เป็นโชคร้ายของเขาแล้วนะครับที่ต้องมา พบเข้ากับลู่โจที่โคตรมีพลังแห่งความโกงนะครับถึงแม้ว่าพลังจะสูสีกันแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับไม่มีพลัง ไม่มีวันหมดพลังอย่างน้อยๆก็ในระยะเวลาสามสิบนาทีสามารถใช้พลังลมปราณอย่างต่อเนื่อง เอช พี อี พี เต็มหลอดเสมอนะครับเมื่อพลังสูสีหรือ ขาดเหลือกันนิดหน่อยแล้วอีกฝ่ายจะสามารถเอาชนะเขาได้ยังไงกันล่ะ เจียงเหวินซูมองขึ้นไปพร้อมกับร่างอวตารนะครับเขากางฝ่ามือขึ้นไม่นานอักษรโบราณสีแดงนับไม่ถ้วนก็ปรากฏออกมาจนเรียบเรียงกลายเป็นดาบพลังงานขนาดใหญ่ท่านคิดว่าผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบจะไม่มีไพ่ตายอย่างนั้นสินะเจียงเหวินซูนะครับชี้ดาบพลังงานไปยังด้านบน ลู่โจรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเขาเหลือบมองดาบพลังงานที่เป็นสีแดงในขณะที่ตัวของเขาเองก็ถืออาวุธเนียนามอยู่ในมือลู่โจเริ่มสร้างพลังงานรอบอาวุธ นิรนามฉีกเช่นเดียวกันหัวใจของเจียงเหวินซูเต้นไม่เป็นจังหวะอักษรสีดำอาวุธระดับว่างเปล่าก็ ส่วนนี้น่าสนใจนะครับในที่สุดเราก็ได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าอาวุธระดับว่างเปล่าเป็นไปได้หรือไม่ครับที่อาวุธระดับว่างเปล่านี้นั้นมันจะอยู่สูงขึ้นไปยิ่งกว่าอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอดนี่คือคนแรกนะครับที่ได้เรียก ชื่อในส่วนของอาวุธเนี่ยนามนะครับแม้แต่ระบบที่ลู่โจมีเองนะครับยังไม่สามารถประเมินอาวุธเนี่ยนามได้เลยว่าอยู่ในระดับไหนทุกครั้งลู่โจของเรานะครับเมื่อพบเข้ากับอาวุธที่เขาว่ากันว่าเทพๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบคีตะมังกรหรือดาบอะไรก็ตามลู่โจมักจะทดลองใช้มันนะครับเพื่อวัดระดับของอาวุธนินามแต่ก็ไม่เคยได้คำตอบเหตุใดใหญ่นะครับในส่วนของเจียงเหวินซูที่เห็นอาวุธเนียนามจึงได้พูดออกมาว่านี่คืออาวุธที่อยู่ในระดับว่างเปล่าอาวุธระดับว่างเปล่ามันเทพแค่ไหนกันแน่ ถ้าหากเจียงเหวินซูประหลาดใจที่ลู่โจสามารถใช้พลังขั้นสุดยอดได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่เหนื่อยล้าการใช้พลังอวตารตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าการได้เห็นอักษรสีแดงนั้นทำให้เกิดความกลัวในใจของตัวเขาแม้ว่าจะได้เห็นพลังฝ่ามือสีฟ้ามันยังไม่พอทำให้เจียงเหวินซูกลัวได้ดูเหมือนว่าพลังสีดำของ อาวุธเนี่ยนามนี้นะครับจะต้องมีความลับบางอย่างที่เก็บงำรับรองว่าในอนาคตภายภาคหน้าเราจะได้รู้คำตอบแน่นอนถอนพลังเจียงเหวินซูนะครับหวาดกลัวอย่างมิ หวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นช้าไปอาวุธเนี่ยนามนะครับถูกห่อหุ้มไปด้วยอักษรสีดำฟาดฟันใส่อากาศมันราวที่จะพามิติได้นะครับบัดนี้ดาบพลังงานสีแดงถูกดาบพลังงานของอาวุธเนี่ยนามแยกออกเป็นสองส่วนดาบพลังงานของอาวุธเนี่ยนามนะครับยังคงจู่โจมต่อไป เจียงเหวินซูรีบถอนอวตารเขารีบสกัดจุดพลังลมปราณของตัวเองในทันทีและแล้วบัดนี้นะครับจู่ๆเปลวไฟสีแดงนะครับที่เดือดพล่านก็ออกมาจากร่างกายของเขาเจียงเหวินซูเลือกที่จะเผาผลาญจุดพลังลมปราณของตัวเองลู่โจเคลื่อนไหวอย่างลื่นไหลการเคลื่อนไหวของเขานั้นเรียบง่ายและ รวดเร็วลู่โจใช้อาวุธเนี่ยนามนะครับโจมตีไปที่เจียงเหวินซูตุ้ม อ่าเจียงเหวินซูคำรามลู่โจนะครับไล่ตามเจียงเหวินซูไปพร้อมกับร่างอวตารไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือพลังนะครับยังไงซะลู่โจก็ยังคงเหนือกว่าเจียงเหวินซูหลังจากที่เผาผลาญจุดพลังลมปราณของตัวเองนะครับเจียงเหวินซูก็เร่งความเร็วขึ้นเขาหนีไปทางทิศตะวันออกแต่ว่าน่าเสียดายความเร็วของเขาไร้ความหมายเจียงเหวินซูยังคงไม่ยอมแพ้มีเพียงความคิดเดียวเท่านั้นที่หลงเหลือในเวลานี้มีแต่ต้องหนีท้องฟ้านะครับถูกย้อมไปด้วยสีแดง พลังอักษรโบราณสีแดงนะครับเป็นพลังที่เจียงเหวินซูสะสมมากว่าหลายร้อยปีมันเป็นพลังที่สามารถใช้พลังอ่ามันเป็นพลังที่สามารถใช้สังหารผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบธรรมดาได้ อย่างง่ายดายนะครับ อ่า พลังอักษรโบราณสีแดงเป็นพลังที่เจียงเหวินซูสะสมมากว่าร้อยปีมันเป็นพลังที่สามารถใช้สังหารผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบได้อย่างง่ายดายก่อนหน้าที่เขาจะพบลู่โจ เจ้าคิดว่าจะหนีข้าพ้นอย่างนั้นเหรอเสียงคำรามลู่โจนะครับดังตามหลังมาเจียงเหวินซูรีบมุ่งไปไม่ว่าจะใช้ความเร็วแค่ไหนนะครับแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นเขาจะเห็นอวตารอันใหญ่ยักษ์ของลู่โจเมื่อพลังอวตารเก้ากีบเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือป่าไม้นะครับภูมิประเทศทุกสิ่งอย่างนั้นมันก็จะถูกทำลายจนราบเรียบมีเพียงความพินาศเท่านั้นที่จะถูกเหลือทิ้งไว้ลู่โจไม่ได้สนใจอะไรนะครับพลังลมปราณของเขาไร้ซึ่งขีดจำกัดถ้าหากไม่ใช้เต็มที่ในระหว่างที่ก๊าซระเบิดจุดสุดยอดตัวเขาก็คงจะต้องเสียดายทีหลังแน่เจียงเหวินซูเหลือบมองขึ้นไปทะทำไมกัน โลกใบนี้นะเต็มไปด้วยเรื่องมหัศจรรย์มนุษย์นะเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของสิ่งที่เรียกว่าโลกเท่านั้นเจ้าคิดหรือว่าเจ้าสามารถหลอกคนทั้งโลกเจ้าสามารถหลอกคนทั้งโลกได้นะ ลู่โจยกฝ่ามือขึ้นพลังฝ่ามือสีทองขนาดใหญ่กว่าเดิมหลายสิบเท่าได้พุ่งมาจากด้านบน นกที่อยู่ในป่านะครับต่างก็บินหนีด้วยความหวาดกลัวปลาในแม่น้ำเองก็พยายามกระโจนไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่จะหนี เพียงแค่ใบไม้ใบเดียวก็ไม่อาจบดบังวิสัยทัศน์ในการมองเห็นของทุกคนได้ พลังฝ่ามือของลู่โจนั้นนะครับบัดนี้ปกคลุมไปทั่วทั้งท้องฟ้าดวงตาของเจียงเหวินซูแดงนะครับตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเขามีสถานะสูงส่งและเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในที่นี่ เจียงเหวินซูนะครับจะทำใจยอมรับจุดจบแบบนี้ได้ยังไงเฮ้อมนุษย์นั้นล้วนโง่เขลาท่านนะสำคัญตัวเองผิดไปสุดท้ายแล้วท่านสุดท้ายแล้วท่าน สุดท้ายแล้วท่านต้องชดใช้ความงี่เง่าของตัวเองเจียงเหวินซูเรียกพลังอวตารออกมานะครับบัดนี้พลังอวตารของเขาส่องแสงสีแดงกว่าครั้งไหนๆเจียงเหวินซูได้ใช้พลังอวตารดอกบัวเก้ากีบทั้งหมดเพื่อสกัดกั้นการโจมตีของลู่โจเพียงแค่มดตัวเดียวนะครับมันจะสั่นสะเทือนต้นไม้ทั้งต้นเป็นไปไม่ได้ตูมคลื่นกระแทกนะครับกินรัศมีไปกว่าร้อยไมล์คลื่นเสียงตามกระจายมาอ่าคลื่นเสียง ที่ตามมานะครับกระจายไปทั่วผู้ฝึกยุทธที่ทุกคนที่มารวมตัวกันต่างเหลือบมองไปทางทิศที่มีการต่อสู้ ผู้ฝึกยุทธในนครหลวงลั่วลานนะครับหยุดสิ่งที่ทำทั้งหมดก่อนที่หันไปมองทิศทางนั้นในตรงนั้นมีเสียงดังกึกก้องนะครับกังวานไปทั่วทั้ง พื้นที่รวมไปถึงแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงแม้ว่าเจียงเหวินซูจะปลดปล่อยพลังทั้งหมดในฐานะผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีดอกบัวเก้ากลีบสีแดงแล้วแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ หยุดฝ่ามือของลู่โจได้เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นานพลังฝ่ามือก็กดร่างของเขานะครับโดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น ตูม พลังฝ่ามือนี้ไม่เพียงแต่เป็นพลังฝ่ามือของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบเท่านั้น มันยังเป็นฝ่ามือที่เกิดขึ้นมาจากพลังลมปราณอันไร้ขีดจำกัดของลู่โจด้วยนั่นเอง ตลอดเวลาในการโจมตีลู่โจได้ปลดปล่อยพลังฝ่ามืออย่างต่อเนื่อง แม้แต่ตัวเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าตัวเขาใช้สุดยอดวิชาไปกี่ครั้งแล้ว เขานั้นมีพลังลมปราณอันไร้ขีดจำกัด เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซัดฝ่ามือไปมากแค่ไหน และเมื่อพลังฝ่ามือถึงพื้นลู่โจก็หยุดการโจมตี ทุกอย่างในตอนนี้เงียบสงบ ลู่โจยังคงใช้ร่างอวตารนะครับ คงอยู่ลู่โจยังคงคงร่างอวตารเอาไว้ เขามองไปที่เวลาที่เหลือจนถึงตอนนี้ลู่โจเหลือเวลาอีกครึ่งหนึ่ง บนพื้นมีหลุมที่มีฝ่ามือนะครับสลักใหญ่ปรากฏขึ้น ลู่โจสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวรอบตัว แม้ว่าลู่โจจะอยู่ในจุดที่มีระดับพลังสูงสุดก็ตาม แต่เขาก็ต้อง ตัดหนทางที่ราชครูคนนี้จะหาทางหนีได้ ระหว่างที่รอผลลัพธ์ลู่โจไม่ได้ประมาทแม้แต่นิดเดียว ไม่มีนกหรือสัตว์ร้ายตัวไหนกล้าเข้าใกล้ลู่โจ ทุกอย่างเงียบลงจนผิดสังเกต ลู่โจเหลือบมองไปที่หลุมพลังฝ่ามือ เจียงเหวินซูที่นอนอยู่ในนั้นนะครับ ใบหน้าของเขานะครับกำลังมองไปที่บนท้องฟ้า ตอนนี้หน้าอกของเขาเต็มไปด้วยเลือด พลังฝ่ามือได้ทำให้พลังอวตารของเจียงเหวินซูถูกทำลาย เจียงเหวินซูได้ใช้ทุกอย่างออกมาแล้ว จุดพลังลมปราณที่เผาผลาญไปนะครับ ไม่เหลือพลังอีก เจียงเหวินซูไม่สามารถใช้พลังวรยุทธ์ได้ ในตอนที่หมอกควันได้จางหายไป เขาก็ได้หัวเราะออกมา <laughs> มันเป็นเสียงหัวเราะที่สิ้นหวัง ลู่โจรู้ดี เจียงเหวินซูราชครูผู้ยิ่งใหญ่ได้ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แล้ว ในเสียงหัวเราะของเขามันแฝงไปด้วยหลายความรู้สึก ทั้งความไม่พอใจ ความสิ้นหวัง ความโกรธ ความขุ่นเคือง หรือแม้แต่การยอมรับท่านน่ะแพ้แล้ว เจียงเหวินซูได้พูดขึ้น หืม เจ้าคิดว่าตัวเองชนะได้อย่างนั้นเหรอ ลู่โจถามกลับไปอย่างไม่ใยดี แล้วถ้าข้าชนะล่ะ เจียงเหวินซูหายใจแผ่วเบาก่อนจะพูดต่อ เจ็ดดินแดนพันธมิตรได้เคลื่อนทัพไปนานแล้ว ดินแดนยานนั้นจะต้องกลายเป็นนรกบนดิน ลู่โจนะครับ มองไปที่มณฑลเหลียง ในเมื่อไม่เห็นกับตาก็อย่าด่วนตัดสินใจ ลู่โจใช้พลังฝ่ามือของตัวเองจับคอของเจียงเหวินซูเอาไว้ เฮ้ท่านพยายามที่จะทำอะไรกัน เจียงเหวินซูที่ถูกจับถามออกมาด้วยความสับสน ลู่โจหันกลับไปมองมณฑลเหลียงเช่นเดิมก่อนที่จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เจียงเหวินซูนะครับที่ถูกพาตัวไปคิดว่ามันเปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์นะท่านจะพยายามไปรีบ ท่านจะรีบไปหยุดสงครามอย่างนั้นสินะ เฮ้อ ยอมแพ้ซะเถอะ พวกเราน่ะต่างก็พ่ายแพ้ด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ก็จบไปแล้วตอนนี้นะครับ เรียบร้อยกับสองตอนรวดเนาะ การต่อสู้ระหว่างมหาราชครูกับลู่โจของเรา น่าเสียดายนะครับ ชายผู้เป็น มหาราชครูของหลายดินแดนผู้ที่เคยจัดการกับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบทุกคนก่อนหน้าที่เขาจะพบกับลู่โจวถ้าอิงจากเนื้อหานะครับเจียงเหวินซูถือว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยยืนอยู่ต่อหน้าลู่โจวเมื่ออยู่ต่อหน้าการ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังนะครับมันยังสามารถอดทนได้นานถึงขนาดนี้ก็นับว่าเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งนะครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความต่างนะครับของ เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับจะบอกว่ามัน ยังไงก็แพ้ครับไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้เนาะเจียงเหวินซูก็ เราก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับลู่โจที่ใช้การระเบิดจุดสุดยอดพลังไปในเมื่อฝ่ายหนึ่งนะครับสามารถใช้ทุกสิ่งทุกอย่างใช้กระบวนท่าไม้ตายนะครับที่คนเราอาจจะใช้ได้สัก สองสาม ครั้งแต่ลู่โจเล่นปล่อยฝ่ามือจนแม้แต่ตัวเองยังนับไม่ได้นะครับว่า สิบ ยี่สิบหรือสามสิบครั้งคือใช้กระบวนท่านะครับยิงนิวเคลียร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าเป็นประเทศหนึ่งประเทศอาจจะมีนิวเคลียร์สักลูกสองลูกแต่คิดว่าลู่โจเนี่ยครับสามารถปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ได้ไม่จำกัดนะครับใครจะสามารถรับมือกับตัวเขาได้กันเล่าก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูในตอนหน้าว่าลู่โจจะทำอะไรต่อนะครับตอนนี้ลู่โจของเราคงคิดที่จะไปช่วยดินแดนหยานนะครับเพราะว่าพันธมิตรสิบสองดินแดนนั้นมันแบ่งออกเป็น ที่นี่สี่ดินแดนนะครับที่มาล้อมทุกคนที่อยู่ที่นี่กับอีก เจ็ดหรือแปดดินแดนนะครับที่อยู่ดินแดนหยานที่บุกไป ตีดินแดนหยานนะครับก็ไม่รู้ว่าลู่โจของเราจะไปทันหรือเปล่าเพราะว่าด้วยพันธมิตร สิบสองดินแดนนะครับที่แบ่งออกเนี่ยกองกำลังส่วนมากดูเหมือนว่าจะอยู่ฝั่งที่ไปตีมณฑลหยานนะครับถ้าอิงจากสี่ดินแดนนะครับที่มาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นชาวรั่วลีชาวคูชานเอ่อชาวอะไรอีกนะจำไม่ได้ที่มีพลังอวตารเสือดาว ร่างอวตารเสือร่างอวตารหมาป่าก่อนหน้านี้แต่ละคนเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบแล้วก็มีคนที่อยู่รั่วลีนะครับที่มีพลังอวตารแปด แปดกีบครึ่งนะครับ ก็พูดง่ายๆคือแต่ละคนโคตรเก่งนะครับทุกคนเนี่ยแข็งโป๊กทั้งนั้นเพราะฉะนั้นดินแดนหยานที่ไม่มียู่เฉิงไห่ดินแดนหยานที่ไม่มีดาบปีศาจยู่ฉางหลงนะครับมีแค่เย่เตียนซินที่เป็นผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบคนเดียวอ่าแล้วก็มีใครอีกเนาะมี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 พ่อของจวงจงอ่าพ่อของจวงก้งนะครับอ่าพ่อของจวงก้งถึงแม้ว่าจะดูบ้องบ้องแต่เขาก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งเหมือนกันแล้วก็มีเจ้าแห่งเกาะเผิงไหล ก็ อีก อือหือ เอาเป็นว่าแย่แน่ครับถ้าลู่โจไปไม่ทันก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าลู่โจจะไปถึงที่นั่นทันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เวลาของการระเบิดจุดสุดยอดพลังมันเหลือแค่ครึ่งเดียวพูดง่ายๆก็คือเหลือแค่สิบห้านาทีนั่นแหละครับสิบห้านาทีลู่โจต้องบินข้ามทวีปนะครับจากนครหลวงลั่วหลานไปยังดินแดนหยานไม่รู้ว่าจะทันการหรือไม่ถ้าหากไม่ทันก็เท่ากับ อ่าก็เท่ากับว่าเหมือน ในสิ่งที่ไอ เจียงเหวินซูพูดนะครับพวกเราก็ได้แพ้ไปทั้งคู่ในที่นี้ก็หมายถึงมันแพ้ให้กับลู่โจแต่ลู่โจก็พ่ายแพ้ที่ไม่สามารถปกป้องดินแดนหยานได้นั่นเองโอเคครับเนื้อหาเข้มข้นในตอนหน้านะครับยังคงดุเดือดและมันเหมือนเดิมต้องมาดูกันว่าลู่โจจะไปช่วยที่นั่นทันหรือเปล่า ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับคอมเมนต์เพื่อช่วยเปิดกั้นการมองเห็นกันวันนี้ก็ควบให้ สองสาม ตอนรวดเลยน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายคน โอเคสวัสดีครับ